แรงเมื่อห้องข่อยเลยก็ได้
โอ้
นี่ขึ้นไปโรงเรียนอีกด้วย
พอดีสิขึ้นไปชงเลยบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันหน้าเด้อหันหน้ามาด้วย
ได้ส่งใหม่
คือกันบ่เว้ย
เออ
บ่ซั่นนอนเฮือนอ้ายก็ได้มื้อแลง
หน้าตาบุญจริงๆอยู่เนาะ
มื้ออื่นจึงเมื่อ
โอเคแล้วอ่ะใช่ไอ้ตัวนี้
เอาเสื้อผ้ามาอยู่
สบายดีครับ
หยังก็
สบายดีแน่สบายดีป้าลุง
เอาแน่บ่สบายดีไหม
บ่บ่เจ้าก็บ่มาหาเฮาแน่บ่
อ้าวเจ้าว่าสิมาหาอ้าวบ่มา
อืม
เออ อ้ายบอกให้เจ้ามากับบ่บี้แต่วานนี่โพ
เจ้าจะเอาน้องมาฝากไว้ก่อนว่าจะไปใช้
โดยแล้วเฮาสิไปน่ะไอ้มีแบกอยู่เฮือนนะไปส่งตู้เย็นก่อน
เออ
แต่มีแต่ฝากน้องๆไว้กับเจ้านายเด้อ
ได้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 
โอเค
เดี๋ยวตั้ง
อะไร
อยู่บ่
ห้องโบ
ไปบ่ไปนอนเฮือนอ้ายไปบ่ไปหลินกับอัน
ไปกับไป
น้องนภัสบ่
ไปกับไป
นอน YouTube ก็ได้เป็นหยัง
ไป
รูปนี้บ่
อ่า
นอนนำกันนู่นแหล้วสิเป็นหยังเนาะ
เออ
ญาติบ่
บงรับน้ำให้นะ
จะ
กลับแล้วบ่
เอาไหมเฮาแนะนำเฮา
โอ้มันยังนี่มาแล้วได้เฮ้ย
ข้างตั้ง
เอ้า
ขี้ฝุ่นแน่เฮ้ย
คอยนึงว่าโอ้ย เกือบตาย
อืม
พาไปใส่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เบิ่งรถเบิ่งหยังเนาะโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันบ่แปลกหรอกจังหวัดตำกันน่ะ
มันบ่ได้เป็นรถจักรเด้เนาะ <laughs> สัตว์หน้าสัตว์หลังอยู่พาไปทางไหน
แสดงกล้ามดาก
แม่นเพิ่นเฮ็ดคืออยากให้คันนี้นะเลยแล่นมานี่พี่น้องเอ้ย
จะให้คันนี้แย่งดิ
แล่นมาสัตว์ไปนี่รถเจอรถพ่วงอีกบาดนี้กี้นี่
จะให้คันนี้แย่งแย่งซีด อย่าให้คันนี้เอาลูกค้า
อ่า ย่านอยู่
บ่คำตายบ่
เพิ่นไปกินข้าว
เอามานำเจ้าบ่
โดย
แล้วสิมานอนนำอ้าย
หนุ่มรอ
ก็นอนบ่บี้แล้วใครเอา
เมื่อ
สิเมื่อนำไผ
มากะ
เมื่อ
วันนี้ข่อยสิไปอ่ามีเวียกอยู่โรงเรียนอยู่ตอนแลง
ข้าวอีหละ
เมื่อห้องข่อยเลยก็ได้
โอ้
นี่ขึ้นไปโรงเรียนอีกด้วย
พอดีสิขึ้นไปชงเลยบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหันหน้าเด้อหันหน้ามาด้วย
ได้ส่งใหม่
คือกันบ่เว้ย
เออ
บ่ซั่นนอนเฮือนอ้ายก็ได้มื้อแลง
หน้าตาบุญจริงๆอยู่เนาะ
มื้ออื่นจึงเมื่อ
โอเคแล้วอ่ะใช่ไอ้ตัวนี้
เอาเสื้อผ้ามาอยู่
สบายดีครับน้อย
สบายดีแน่สบายดีป้าลุงกันลูกหล่ะเออ
สบายดีไหม
เออพี่น้องเอ้ย
ไอพี่แล้วพาไปซื้อเครื่องใหม่นำ
ซื้อแล้ว
เด้นี่
เอาคัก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 
ไหนพี่เอาเงินให้เท่าไหร่ด้วย
เดี๋ยวเอานี่เงินนี่มั้ย
เออ
เออไว้เจ้าก็ได้
เอาไปเอาไป
เออ
บอสเอาเอาไป
เอาไว้ เอาไว้ของเจ้าก่อนก็ได้
ฮะ
เอาไว้ของเจ้าก่อนก็ได้
เอาไปเอาไปซื้อซื้อกินละ
บ่คือบ่ได้ถ่ายคลิป
เงินเงินไผ
เงินของเราเอง
โอ้
เงินของน้องมันเอง
เออเงินน้องคนเอง
บ่ให้กินน้องดอก
แหม
คือกันเนาะ
เฉพาะเฉพาะจะว่าได้มาลิ้นบุญน้ำกันแหล้
คือกันอยู่
ว่ายังไม่ได้
วสานี่
ว่าจะได้ไปเหมือนกันแล้ว
มื้อมื้อเช้านี่แชทหาเปล่านี่ได้ก็บ่นิวหยังก็
มาเอาแน่บ่
บ่บ่เจ้าก็บ่มาหาเฮาแน่บ่
อ้าวเจ้าว่าสิมาหาอ้าวบ่มา
อืม
เออ อ้ายบอกให้เจ้ามากับบ่บี้แต่วานนี่โพ
เจ้าจะเอาน้องมาฝากไว้ก่อนว่าจะไปใช้
โดยแล้วเฮาสิไปน่ะไอ้มีแบ อยู่เฮือนอ้ายไปส่งตู้เย็นก่อน
เอ
แต่มีแต่ฝากน้องๆไว้นำเจ้าได้เด้อ
อ ได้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 
โอเค
เดี๋ยวตั้งอ้ายสิเบิ่งให้
โดยเป็นได้มาอยู่บ่
เจ็บเจ็บ
ได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ตอนแรกหมดแล้ว
เออแต่เช้า
ขอบใจป่ะพี่ขอบใจ
โดยโดยอ่ะครับก็ได้นะ
ใจละลายโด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 ย
อ่า
ใจละลาย
สบายดีเด้อี
สบายด พี่น้องสบายดี
เอาไปแล้วบ่โอเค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 
น้องสายฟ้ามาฮอดอันบุญเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กิน กินแล้วบ่ข้าวน้ำ
อ่า
กินแล้ว
ได้หยังกิน
สบายดี
ถอยกับอ้วก
ข้าวกับหยังก็
อ้วก
สบายดีสายผ้าเออ
งัว เดี๋ยวมาโบกรถจอยละเบ้า
รถ
เอาล่องด้วย
อ่า
ไปไปโบกรถไป
อย่าอย่าอย่าออกนอกไหลเด้อ
นี่ยืนอยู่ห่มนี่ก็ได้นี่
นี่ยืนอยู่นี่บ่งด้วยบ่งด้วย
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเอิ้นรถเพิ่นมาจอดที่น่ะ
ไอ้
สายฟ้า
อืม
บุญทวีได้จ้ะ
บ่นั่งแล้วบ่
ยืนแล้วเปล่า
แล้วนั่งรถ
ปึ๊บ
อืม
อ่าทุ่งนี้ตรงนี้
เอาสองงานรถเอาเออคำสิโบกกะลองมึงดู
บุญทวีได้จ้ะ
บุญทวีได้หามคือบ่เอาอ้ายมานำ
อ้ายอ้ายบ่ได้มานำบ่
อ้ายอ้ายบุญทวีนะเพิ่นบอกให้เฮามาคนเดียว
อ้ายน่ะบ่ได้มานำบ่
ต่อยเฮามาเฮามาแตะมื้อวานแล้วสายเยี่ยมบ่สางอะไรไอ้บี้ไอ้บี้ไปหาพาแต่เช้า
เอ่อ
แล้วเราก็เลยมาเลย
มื้อแรงสินอนใช่ค่ะ
เหลือกับเมื่อ
เกือกับเมื่อไผไผสิเมื่อชง
โอ้นี่ไอ้บี้
นอนเฮือนนะบ่าวบ่ลองไปเห็นเบิ่งเฮือนอ้ายบ่
ไป
อืม
โอเค
อ่ารถออกแล้วบ่ได้เอ้ย
รถกำลังออกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกที่เราไงเนาะ
เลยมาเลย
ครั้งแรกเพิ่นมาซิโนได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้มาอยู่บ่
เออ
มาเที่ยวงานไปสิได้
สี่ คนพี่น้อง
เอาให้ข้างง่ายเพิ่นล้มก่อนนะพี่น้องเนาะโดย
เป็นไรบ้านเจ้าก็บ้านข่อย คือกันอยู่บ่
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ในขณะนี้อ่าในขณะนี้ก็เป็นเวลา 12โมงเด้อพี่น้องเด้อเนาะรถกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย
อ่ะเนาะ
อย่าหรอก
เอ
คือสิแม่นรถเพิ่นแหละ
อโต
เบิ่งจังขับไปได้ติ
จังกลับไปได้รถจักร
สายฟ้า
ได้
สบายดี
สวัสดี
อ่าโตมากับบ่าวบี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็มารอบบุญว่าซั่นมาลิ้นเซโนมาเยี่ยมมายามแม่อ้ายเนาะพี่น้องเนาะก็
เจอทิชชู่เฮาเมื่อวานนี่
บ่อยู่รถอ้าย
อยู่อยู่ไสฮะ
อยู่รถ
อยู่รถบ่
อยู่รถปุ๊บแต่มาแม่มันฮอดครับพอได้เซ็ตนี่ขี้ฝุ่น
โดย
เอ
เต็มจมูกเลย
โอเคเจ้ามานอนอยู่เฮือนพ่อช้างบ่คืนนี้
ได้
เออทั้งพ่อทั้งพ่อช้างเพิ่นคือบ่มานำจ้ะ
ภาษายังไม่ชุกเราไม่ชุกกันยังสิมาจักไปใส่เลย
โอ้เพิ่นยังสิมาอยู่มื้อแลงก็เจ้าสิเมื่อนำเพิ่น
แนะนำไอบี้
เอ้าไอ้บี้ไอ้บี้อยู่เซโน
ไอบี้เรายังสิไปเฮ็ดวิไอบี้เราว่ายังมีเวียกอยู่
อ๋อ และจะมาเล่นแต่ยามมื้อเว้นซื่อๆบ่
เลย
นอนอยู่เรือนน้องนิวบ่
อะไร ห้องโบ
ไปบ่ไปนอนเฮือนอ้ายไปบ่ไปหลินกับอัน
ไปกับไป
น้องนภัสบ่
ไปกับไป
นอน YouTube ก็ได้เป็นหยัง
เออ
ไป
รูปนี้บ่
อ่า
นอนอยู่ตู้นี่แหล้ว
นอนนำกันโลดแหล้วสิเป็นหยังเนาะ
อ่า
เออ
ญาติบ่
เออ
ลำบงเลิกอะไรกันทางเมืองไอ้นิว
จัด
อ่า
มาบ่มาอยู่เซโน
ย่านหยังข่อยก็อยู่นี่อยู่
แล้วบ่าวก็บ่ได้ไปไส
นอนถ่าบ่ใช่ก็ไปอันหลินกับนภัสอยู่เฮือน
บ่คำเมืองดินอยู่พุ่นก็สิบ่ปานใด
โดย
เราก็บ่ค่อยดึงไปปานใด
เราก็บ่อยากมาเด้
เออ
เราก็อยากมาหลินบุญเด้ก็นอนนี่แหละนี่มีเปลอยู่ก็ได้อยากนอนก็ไปนอนเด้อผ้าห่มในรถอ้ายก็มี
อืม นะ
ผ้าห่มก็มี
อยู่ อ่า
แต่ว่าก็อยู่นี่อยู่ไปซะ
ดูดู
โดย
ให้บ่ได้กินน้ำแหน่
ดู
บัด
เออแล้วก็จักหน่อยไอ้เตียงมาไอ้ลีมาแล้วก็มาแวะมาแวะหาเจ้า
บัด บัดบัดเลิกแล้วก็เมื่อนอนอยู่
เฮือนบ่นิว
อืมเพื่อนไอ้นิวเพิ่น
ไป
น้องน้อย
มาแล้วว่ะ
ฝากถึงบ่าวนิว
ไปบ่
เลย
ให้มารับผิดชอบด่วน
เออ
เอออีหยัง
อิหยังเนาะ
ยังบาดนี่บ่นิ้ว
ไผอะน่ะ
เออบ่นิว
หาพี่ชอบหยังอะน่ะ
เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เราเฮ็ดหยังบัดนี้
จักแล้วเก็บ
เจ้าเพชร
เจ้าเฮ็ดหยังล่ะ
ปีรถอยู่มืดมื้อ
เออ
ไผคลิปไผ
คุณสารวัตร
เอาแล้วบาดนี้ใจหายเด้อ
เฮ็ดหยัง
เปิดหน้าออกมึงดู
บัดนี้
เจ้าเฮ็ดหยังไว้
ไปเฮ็ดหยังมา
ใช้ใช้เบิ่งดูเบิ่งคลิปดู
เจ้าไปเจ้าไปตกลงหยังกับน้องเพิ่นไว้
เออ
เบิ่งเนื้อผ้าเบิ่งดู
เจ้าไปล้มหยังไว้เจ้าไปเฮ็ดหยัง
ให้ให้ให้ห้องท้องแตกอยู่บัด
เอาแล้ว
อ้าว
ต่างเว้าแท้
อ้าวอันนี้
ตายคักบ่นิวบัดเฮ็ดลูกสาวเพิ่นท้องบ่จัก
ตายคัก
เอ้าอย่าดอกบ่มีหยังดอกข้อยเบิ่งคักแล้วข้อยตื่นเด้เออ
บ่ได้ยินเสียงหรอกเพราะว่ามันมันเพลงพี่น้อง
โดย
จักอิหยังแหล้วมีแนวแหล้วมาซอดเพิ่นดอก
โดย
มีแนวแหล้ว
อันมีก็บ่ได้หลายปานใดหรอก
อย่าสุไปเว้าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาให้บ่นิวเอาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยกำลังหาเงินม่วนๆอยู่เออจังหน่อยพี่น้องเพิ่นว่าอ้าวบ่นิวคือบ่ไปรับผิดชอบเพิ่นว่าเอ้าเออตายได้บ่นิว
อ๋อเจ้านั่นเจ้านั่นเจ้าไปแจ้งหยังเพิ่นไว้ซะ
เปิดตลาดเพิ่นจองเลยพี่น้อง ตูบเฮาอยู่นะ
อืมยังยัง
จังว่าแจ้งข่าวดีไอ้เช็ดห้องลงห้องน้ำแล้วเจ้าบ่เห็นเจ้าไป
เจ้าเพิ่นมาเที่ยวงานแต่เพิ่นจอง ต้นโดนต้นเงา
แม่นไปเฒ่าแก
สองมื้อแล้วเด้
แดดฮ้อนจ้ะ
กล้วยนำเนี่ย
อ่า
มันมันการนี่แหละยังค่าธุรกิจนี่แหละแจ้งพี่น้องเพิ่นอยู่ทางบ่นิวกะ
เก่งบ่
อืม
บอกจะง่ายก็บอกอยู่
โดย
โดยบอกคือกัน
เพราะว่าบืนพู้นแหล้วจึงสิได้ไปเวียกไปงานว่ะ
เอามาย่าหนังไม่ครึ่งหนัง
โดย
ยังบ่มั่นใจข่อยกับบืน
ไปอยู่
จักสิได้ใดติหาไปอยู่เฮาน่ะ
มันมีมันมีบุญบ้านอีก
บุญบ้านก็
บุญบ้านก็ไปยามมื้อคืนเอา
แรง จังหวะ
เดี๋ยวมันเมื่อยมันล้ามื้อแลงนี่ก็
เออก็จังหวะตัวนี้
เว้าบ่ได้เด้
นอนปันตายพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็
เออรับคักรับแน่นี่ป๊อพี่น้องเอ้ย
โทษโทษ
รถออกแล้วรถออกแล้ว
กินบ่กระแลมน่ะ
รถจักรเฮาบ่มีคันผากเลยเด้เนาะเบิดเลยเด้เนาะ
กระแลมกระแลม กระแลม
กะแลม
กระแลม
ซื้อให้สายฟ้ากินนี่
เอา
เจ้ากินบ่
กินบ่
มันเย็น
เอาก็แนวมันแล้วอากาศมันร้อนก็กินแนวเย็นเนี่ยมันจะมีแฮง
กินแล้วนะกินแล้วนะ
ไปบ่าวไล่เลี้ยงน้องแน่
บ่ไร
และเงินกองกลางไงนะ
อ่า
ก็ได้อยู่แล้วละมันหนึ่งกะ
อยากได้หะ
เอายังไปเลือกเอา
ไปเรียกไป
ยัง
ก็แล้ว
เลือกเอาเลย
เอายัง
ไปเรียกเอาเรียกเอา
ดูเอาดูละ
เลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอาเลยบ่
มีมีอย่างแน่นี่ยังยังก็มี
เลือกเอาเลย ฮะ
ยังก็มี โอ้ครับครับบ่ได้มา
อีหยังก็มี ฮะ
ให้น้องเพิ่นเบิ่งนี่
ตัวไหนบ่ ตัดทองเลยปัด
เอาตัวใด
ตาทองอ่าได้ดังบ่
เราอากาศดีมาอยู่
เยี่ย
เอาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้รถมันจะ
เอาตัวนี้บ่
ด้วย
บางๆแล้วเนาะอีกช่วงอีกจักหน่อยพุ่นแหละ
เท่าไร แล้วสาม สามพันมาได้
บ่ได้กะสิช่วงนี้แหละเฮาสิได้ถ่ายคลิปพี่น้อง
ฮะ
โดย
ช่วงมีรถดีก็ถ่ายคลิปบ่ได้อีกแล้วพี่
ห้าพันค่ะ
โอ้บ่มี
น้องเอ้ย
แม่น
เวลา
อ๋อบ่มีเวลา
เธอสามพัน
เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก็มันมาแต่ลัดรถอยู่พี่น้องบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งครับ
มานั่งรถนั่งเลย แม่น
พี่น้องเพิ่นว่าถ่ายเบิ่งเด้อบ่ตูนเด้อยามกลางคืนนั่นว่าซั่นรถหลาย
ห้าพันก็บ่ได้เนาะ
นะ
มื้อแลงก็เผารถจักรนี่แหละว่าเอาก็ได้
ส่ำใดว่าซั่นเนาะ
ไม่ใช่รู้จัก
เอาพี่น้องเพิ่นก็
บ้ารู้จักจอด
เด้
ให้กำลังแรงใจเนาะหรือว่าให้อ่า
ไว้เลี่ยนๆอยู่
รอดบ่รอดติ
เฮงๆปังๆว่าซั่นเนาะเอาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เป็นกำลังแรงใจและส่งกำลังแรงใจให้ขอให้อยู่ดีมี
บ่รอดดอก มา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 
บ่แม่นบ่แม่น
ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้
บ่แม่นน้องบ่แม่น
อเนาะ
เพิ่นมาเอาคน
อ่า
เออครับคนบ้านเพิ่น
หับคนหับคน
รถโดยสาร
จำน้ำไม่ให้นะ
เออ
กลับแล้วบ่
มองยอดสะดวกสบายเด้อ
เอาไหมเฮาแนะนำเฮา
เดี๋ยวจะ
ดีกว้างดี
ข้างตั้งฮะ
อ่ามองขับรถขับรางสบาย
ได้บ่ครับ
แทบ
เรียกฉันมา
มาใช้
ก็
เรียม
บริการ
เรียกเลย
ดูเรียมดูเรียมดู
ว้าสายเดีย
ใช่ป่ะ
ไม่เลยพูดแล้วเนี่ย
เลย
เอาเอาเอามายังนี่มาแล้วได้นี่ เอ้า
ขี้พุ่นแน่เฮ้ย
ค่อยนึกว่าโอ้ย เกือบตาย
ใจเย็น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 
ข้าวแท้
พาไปใส่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เบิ่งรถเบิ่งหยังเนาะ
ใจเย็นใจเย็น้
โอ ย มันบ่แปลกหรอกจังว่าตำกันน่ะ
โอ้ ยเนาะ
มันบ่ได้เป็นรถจักรเด้เนาะ <laughs> สัตว์หน้าสัตว์หลังอยู่พาไปทางไหน
แสดงกล้ามดาก
แม่นเพิ่นเฮ็ดคืออยากให้คันนี้นะเลยแล่นมานี่พี่น้องเอ้ย
จะให้คันนี้แย่งดิ
แล่นมาสัตว์ไปนี่รถเจอรถพ่วงอีกบาดนี้กี้นี่
จะจะให้คันนี้แย่งแย่งชิด
อยากให้ท่านนี่เอาค่าบ่
อ่า ย่านอยู่
บ่คำตายผู้เดียวก็ใครอยู่ดอก
คนเต็มหลังรถอยู่
คนเต็มท้ายรถอยู่ อันนี้แหล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ยในการขับรถขับลางก็
ระมัดระวังเด้เนาะยามบุญยามศีลนี่
จังแม่น บ่เป็นระเบียบ
ควันคุ้มเนาะ
อ่า
นึกว่าเพิ่นเลี้ยวลงมานี่จะดอกที่ได้ดีรถคันหนึ่งบัดรถพ่วงมา
ปล่อยรถกำลังสิควักเข้า
บ่ให้บ่ได้เลยพี่น้องขอโทษขออภัยบ่บางทีเสียงดังเนาะ
หัก หักขึ้นแล้วเกือบเมื่อกี้นี่
เกือบ
บางครั้งบางคราวมันก็ต้องให้เลย
ให้กันแล้วมันเฮาตกใจเลย
นี่แหละนี่มันก็บ่ได้กว้างนี่เราสัตว์เข้ามากินนี่นะ
อืม
ตรงแคมนี่
หักเข้ามานี่เอาบ่ทันตำเฮานี่ตายเบิดนะ
แต่คือเฮาเฮาโบกรถยังว่าเฮาโบกรถ
อีหลีน้องเอ้ย
แม่น
เรียบร้อย
ก็เดียวนึงเนาะ
คะแนนว่าบัดนี้คะแนนมันมาคัดตำกันในนี่เฮาได้ผิดเฮาเป็นผู้โบกนี่
เออ
อ่า
บัดบัดที่ว่า
ยากเลยพี่น้อง
เรื่องกฎหมายเพิ่นมากอะ
บ่ยาวคือเว้าดังแท้
บ่บาง
โย
บางครั้งก็
มันบ่ดังมันก็พอดังนะพี่น้องเอ้ย
อ่า
ผู้ใหญ่ได้ยินนำหั้นแหล้ว
แก้ก่อน
เป็นอะไรซั่นความปลอดภัยระมัดระวังและการขับรถขับลางจักเพิ่นฟ้าวไปจั่งใด
เฮ็ดแล้วบ่ได้บ่เฮือนเด้เฮือนเจ้าน่ะ
ผู้เดียวใครอยู่
นั่งอยู่ติ
โดยสารเต็มแล่น
กะโหลห้องน้ำแล้วเลยหำ
ท้ายรถอยู่
ยังเดือหยัง
ห้องน้ำแล้วแล้วได้
แล้วแหละกะโหลห้องน้ำน่ะ
โดยบ่พอ
มันเดือดยังไง
บ่พอ
โดย
อ้าวบ่พอจะแก๊สอะน่ะ
บ่พอเฮาก็บ่ฮู้
บ่พอจักแผ่นน้ำ
ก็เดี๋ยวพอสร้างไล่ถึกแล้ว
ผ้า ผ้ามันน่ะบ่พอ
หือ
ผ้ามันน่ะบ่พอ
อ่าอ๋อเอวมัน
แอวมัน
อันนั้นขึ้นเทิงกันบ่ติดผ้ากันบ่แต่
แม่นบ่
เออ
พื้นมันน่ะปูพื้นนี่เต็มหมดแล้ว
โดย
เออขึ้นขึ้นเทิงนี่แม่นบ่พอเนาะ
เอวเอวเอวมันบ่พอบ่
โดย
อืมว่าง่ายก็ขึ้นเทิงนั่น
ห้องน้ำก็ใช้เอวนำเนาะ
เพื่อนข้อยโดดยังบ่ได้
บ่มีกระโหลกบ่
ห้องน้ำข้อยบ่ได้ติดแล้วก็รู้
จะไปเบิ่งห้องน้ำมันดีกว่า
บ่ต้องว่าห้องน้ำนะ เจ้าเห็นบ่เรือนข้อยน่ะ
อา
บ่แม่นเรือนข้อยดอกเรือนแม่เฒ่า
ขึ้นไปเตา
เออก็เรือนข้อยคือกันนั่นแหละ
อยู่นำเพิ่นเนาะ
ก็อยู่นำเด้เออ
เห็นแล้วจ้ะ
ยังนอนอันน่ะโอ้ข้อยสิเนาะข้อยซำเมื่อยตื่นมาแต่ละมื้อ
ปูนหลุด
หูหลูดเลย
นอนนอนปูนติ
ไอ้ดีนะ
แม่นเมื่อยเมื่อยอีหลี
เรื่องจริงได้อะ เมื่อยได
มันดูด
อืมหัวเย็นอยู่
เออ
แต่ว่ามันดูด
เพิ่นทยอยเมื่อกันแหละเนาะ
เออ
จ้าเบิดเลยเนาะมาคนเดียวเราเฮ็ดเบิด
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่
หมดแล้วบ่ได้ปากได้เนาะบัดนี้เนาะ
ไกลดีมันเบาเรา
อ่า
เอาถามได้ไหมเรื่องลูก
บ่มีอีกบ่บ่มีอีกบ่
ลูกสาวเราน่ะ
บ่บ่บ่
กลับแล้วบัดนี้ก็ย่อยเปลี่ยนกัน เนาะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสายฟ้าผู้สาวสายฟ้าผู้สาวผู้
บ่
เอาบ่ประชาใช้ผ้าฮะ
บ่
บ่เอาพูดประชา
เราเห็นว่าเห็นที่ต้องเคลื่อนในนี่เฮาแหละเต็มๆน่ะลำตัวเองลำก่อยก็ได้
บ่จะค่อยนะเหรอ
บ่แม่นเท่าเอ้ยข่อยฮู้โตข่อยดี
บ่บ่บ่จะค่อย
ขี้พุ่นพี่น้อง
เจ้าดีแล้วเจ้าว่าบักหน้า
เบิ่งบ่นิ้วเด้อพี่น้องเด้อ
เองดำนี่
เออเด้อเบิ่งผู้
แต่ว่าได้นี่ทำพ่อเป็นคนไม่ได้นี่พี่น้องอ้าขอขออนุญาตบาดครับหัวเปียกจนยอดคอนไปนะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่ต้นก็สิได้ขอจบคลิปก่อนได้อซั่นเด้
ขี้พุ่นบะ รถเข้ารถเข้า
จบไหม
อเนาะอยู่ดี
ไปได้ทางนี้น่ะ
มามามา
มีแรงพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ
บ่ยาวบ่ยาว
หาบ่ได้มานี่ดอก
เป็นกำลังแรงใจให้เนาะพบเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะบ่ต้นสิตายเป็นบ่ตัวหมู่ตอนนี้เบิ่งอากาศร้อน
ให้น้องเสือผ้ามาสร้างสีสันนิดนึง
เออ
มีโอกาสแล้วถ่ายคลิปแต่ถ้ามีพี่น้องเบิ่งพอดีเนาะเพราะว่า
เจ้าเจ้า
เพิ่นอยากมาเช่าที่ไปจักกันน่ะ
อยู่ดีมีแรง
ไปแม่ใส่ผ้าโบกรถกันนะบ่าวนะ อ่าต่อไปบ่หรอบุญรอแล้ว
นั่ง
ยังไปบ่
ไปก็ไป
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทั้งบ่าวเพิ่นก่อน
ว่าต้นว่าต้นเออนั่นเหรอ
อ่า เรือมื้อแลงอันไปแล้วจังรอบ่
อืมตาม
ฮะ
ไปหรอกก็ไปหรอกปะ
ไปหลอกก็ไปหลอกปลาบัดนี้
อยากไปเลยนะ
อยากไปแหละ
หาโดนเลยแหละ
บ่ฮ่าพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮงอืมใช้ไปใช้เลยทางบ่ายาวเบาไร
อันอันนั้นไปบุกรถ
โอ
เบาน้ำเบาน้ำ
้ เด้ออัน
เบาน้ำเบาน้ำเสียง
รถไถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดังอ่ะ
อ่ารถไถพี่น้องเอ้ยเนาะเออโตมีแต่รถพ่วงมื้อนี้ฮ้อนพร้อมเอาโอเคอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีสายฟ้า
ด
อ่าไปแล้วจังีสิพาน้องสายฟ้าเข้าไปรอบพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโดยโดย。